สวัสดีค่ะ ไทยนิยมครามสวยนะคะ แม่สวยสกลนครนะคะ ช่อง YouTube นะคะ ไทยนิยมครามสวยแม่สวยสกลนะคะ วันนี้เช้าวันที่สิบเอ็ดนะคะ เช้าวันที่สิบเอ็ดนะคะ เช้าวันที่สิบเอ็ดวันอังคารใช่ไหม
ใช่ค่ะแม่
ใส่เสื้อสีชมพูนะคะ
ค่ะ
ขอให้มีความสุขนะ ขอให้มีความสุขนะคะรวยๆนะคะ จับอะไรก็ให้เป็นเงินเป็นทองนะคะ ไปที่ไหนก็จะมีแต่คนรักนะคะ ขอให้มีความสุขนะคะ เออพอดีเห็นหนุ่มๆเดินมา หันไปหาหนุ่มๆหน่อย หนุ่มๆนะคะหนุ่มๆสัมภาษณ์หนุ่มๆหน่อยค่ะ ได้กี่รอบแล้วคะ
หาดูใน YouTube ไม่เจอเลยที่ถ่ายไปน่ะ
โอ้ยเดี๋ยวจะเอาให้ ดูดูดู ดูดูเดี๋ยวจะเอาให้ดูวันนี้แหละ ผู้รักสุขภาพนะคะ ก็มาออกกำลังกายกันนะคะ ที่ สวนล็อกเก้านะคะสวนล็อกเก้าบรรยากาศดีฟ้าโปร่งฟ้าโล่งนะคะ เป็นบรรยากาศที่ สวยมากนะคะ บรรยากาศที่สวยมาก ผู้รักสุขภาพก็มาเดินกันนะคะ ก็มาเดินออกกำลังกายกันนะคะ ลูกว่าไปโชว์ตัวหน่อย ลูกว่านะคะ ช่อง YouTube สาวสวยอีกคนหนึ่งนะคะ วราพร Channel นะคะ วราพร Channel นะคะ ก็ เป็นผู้รักสุขภาพนะคะ เป็นผู้รักสุขภาพ นะคะ เดี๋ยวคุณแม่โชว์ตัว โชว์ตัวก่อนนะคะขอบกราบขอบคุณด้วย วันนี้คุณแม่จะไลฟ์สดเวลาเที่ยงนะคะ โดยสินค้าราคาถูกมาก ยังไงเจอกันเที่ยงเป๊ะนะคะโปรโมชั่นนะคะ ขายให้หมดลดให้สุดนะคะ ช่วงหัวข้อขายให้หมดลดให้สุดในโควิดและรอบสามนะคะ วันนี้คุณแม่ก็บอกกำลังกายในสนาม นะคะ ก็เชิญชวนนะคะ เชิญชวน ผู้รักสุขภาพนะคะ มาออกกำลังกายกันที่สกลนครนะคะ เอฟ ซี สายบุญทุกท่านนะคะ ขอให้มีความสุขในวันอังคารนะคะ ขอให้มีความสุขในวันอังคารนะคะ วันนี้แดดร้อนมากเลย นะคะ เดี๋ยวคุณแม่ <coughs> ออกกำลังกายเสร็จ คุณแม่ก็จะไปกินข้าวเช้าเตรียมตัวนะคะ ที่จะไลฟ์สดนะคะ แบ่งปันสินค้าผ้าคามในราคาโปรโมชั่นนะคะ เดี๋ยวคุณแม่พาเดินดูสวนล็อกเก้าก่อนนะคะ <coughs> มา
ยังไม่ได้คิดเลยแม่
จ้ะ <coughs> วันนี้ทำไมไม่เห็นยายเรียมมา โอ้มาแล้ว ใช่ไหม
กำลังมา
ไหน
ไม่ไงคะ
ไม่ใช่ คนละลำ เรือลำนู้นไปทางนู้น เอาวันนี้ทำไมน้ำมันเยอะๆอ่ะโอ้ฝนตกสองวันใช่ไหม
สองค่ะฝนตกเนี่ย
ฝนตกสองวันที่แล้วใช่ไหม
เมื่อวานนี้ตกแรงๆนะ
เออไม่น่าน้ำน้ำน้ำมันเลยขึ้นเนาะ
น้ำมันเลยขึ้น ค่ะ
น้ำหนองหานเยอะนะคะ วันนี้ ไม่ใช่ยายเหลี่ยมหรอกคนนั้น
ใช่แม่ ไปเก็บสายบัวไม่ใช่เหรอแม่ นี่ไงแกมา
วันก่อนไม่ซื้อ ซื้อเห็ดกับคุณป้าไปก็ ไม่ได้ทำกิน ใช่เหรอใช่ยายเหลี่ยมเหรอ
ใช่
ใช่เหรอ เสียงดังมาทางโน้นคือ คุณยายเหลี่ยมนะคะใช่คุณยายเหลี่ยมหรือเปล่า ใช่เหรอว่าใช่เหรอ
ใช่แม่หรือว่าใช่
ใช่เหรอ ดึงสายบัวมาเออ
นั่นไงแกดึงสายบัวมา
คุณยายเหลี่ยมนะคะดู คุณยายเหลี่ยมวันนี้ถ้าคุณแม่มาก็จะเจอยายเหลี่ยมอีกนะคะ คุณยายเหลี่ยมมาแกก็ขี่เรือมา ดึงสายบัวมาขายวันนี้น้ำเยอะนะคะวันนี้น้ำเยอะ
น้ำเยอะจริง
น้ำเยอะ น้ำเยอะนะคะโอ้คุณยายเก่งเก่ง ขี่เรือมาแกก็ดึงสายบัวนะเพื่อเอาไปขายนะคะ เพื่อเอามาขายนะคะมัดละสิบบาท <coughs> คุณยายเหลี่ยมนะคะ เอาทางขึ้นเขาลาดแล้วนี่
จ้าเขาลาดหมดแล้ว
แล้วไปทางลงอะไรตรงเนี้ยลงน้ำเหรอ
ลงน้ำท่าเรือแม่
เอาเอาท่าเรือลง เอาท่าเรือลงเหรอ คุณยายเก่งเก่ง เรามาดูกันว่าคุณยายได้อะไรมาบ้าง
ถ่ายรูปหน่อย
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ๋อ
ท่านลองถ่ายวิดีโอ
อ๋อสุดยอดเลย
ท่านลองถ่ายวิดีโอค่ะลงลง
เออสวัสดีครับสวัสดีครับ
ลง ยูทูบ ค่ะ
เออสวยงามมากเลย
อันนี้
สวนเฉลิมพระเกียรติเออแปดสิบพรรษานะครับ
ท่านรองนะคะ สวน ค่ะ
อยู่ติดกับพิพิธภัณฑ์ภูพาน
ท่านท่านอายุเท่าไหร่คะหน้าหล่อๆแบบเนี้ย
แล้วรอๆวันนี้ก็สามสิบยังแจ๋วนะครับ
อืมค่ะ
สู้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 
ค่ะ
โอ
เป็นท่านรองนะคะ
้ ครับ
ค่ะเดี๋ยวขออนุญาต
สุดยอดเลย
ขออนุญาตลง ยูทูบ นะคะ
ครับครับลงเลยลงเลยสาวสวยสกลนคร
ค่ะ ขอบคุณค่ะ เรามาดูคุณยายเหลี่ยมกันนะคะ คุณยายเหลี่ยมมาอีกแล้วนะคะแกมาทุกวันเลย คุณยายได้อะไรมาคะวันนี้
ได้ปลาได้ผัก
คุณยายได้อะไรมา
รังนกด้วย
ได้รังนกรังนกคืออะไร
นกกระจาบนกกระจาบ
รังมันเหรอคะ
จ้า
โอ้น่าตื่นเต้นคุณยายบอกคุณยายได้รังนกด้วย เรามาดูกันรังนกคืออะไร คุณยายกำลัง เทียบเรือเข้าท่าแล้วนะคะคุณยายกำลังเทียบเรือเข้าท่า
โอ้เหลือนั่นก็ได้เนาะ
เดี๋ยวคลิปผู้รักสุขภาพนะคะ ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้จะมีคลิปนะคะ ว่าคุณยายได้อะไรมานะคะ ขอต่ออีกคลิปหนึ่งนะคะสวัสดีค่ะขอให้มีความสุขนะคะ